นี่เป็นเรือนจำนะครับ ออกประตู2ผู้ที่ออกจากประตูเรือนจำมาก็คือคุณ โกวิท วัฒนกุลนะครับ นี่จากหนังของคุณชายมีคุณสุดที่เป็นผู้สร้างและก็เป็นผู้กำกับ หนังชื่อเรื่องเพชฌฆาตหน้าเป็น เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 เดือนกันยายน ปี 2525 ที่โรงหนังแอมบาสเดอร์ดาด้าศาลาเฉลิมกรุงแล้วก็โรงหนัง เจรามานะครับ จริงๆหนังเรื่องนี้นั้น เกือบไม่ได้นำมาโพสต์เพราะว่า ทั้งเรื่องนี้ดูไม่ออกเลยนะครับว่าถ่ายทำที่ใดบ้าง นี่ขนาดเรือนจำนะครับเขาก็ยังไม่ถ่ายให้เห็นป้าย เรือนจำ แต่ว่าในหนังนี่เขาขอบคุณ เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เลยคิดว่าสถานที่ตรงนี้แหละครับต้องเป็น เรือนจำจังหวัด กาญจนบุรีนะครับที่ หนังเข้าไปถ่ายทำ นี่คุณโกวิทนะครับส่งกระเป๋าให้กับคนที่มารับนะครับหน้าเรือนจำ ออกจากเรือนจำก็จะมีคน มารับตัวออกไปนะครับ หนังค่อนข้างสนุกนะครับเรื่อง เพชฌฆาตหน้าเป็น แต่ว่าวันนี้จะแนะนำสถานที่นะครับ ไปอ่านเจอในเบื้องหลังการถ่ายทำที่ลงไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือบ่อนไก่ แต่เวลาเราตัดโชว์บ่อนไก่นี่ตัดเห็นไก่ชนไม่ได้นะครับผิดกฎนะครับผมก็จะไม่ให้เห็นไก่ชนเห็นแต่คนที่เชียร์ไก่ ในเบื้องหลังการถ่ายทำเขาบอกว่าเป็นบ่อนไก่ที่ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับ เขาบอกวันที่ถ่ายทำนะคนข้างหลังยืนดูเยอะมากนะครับเพราะว่า มีทั้งสรพงษ์ชาตรีวิทูลกรุณาคันชิตขวัญประชานะครับ มาอยู่ในบ่อนไก่ที่ท่าม่วง คนเขาก็ลือกันนะครับว่ามีสรพงษ์มาถ่ายหนัง ก็แห่กันมาดูนะครับนี่ขนาดไล่ออกแล้วนะครับช่วยกันออกไปแล้วนะครับ ไม่ไปนี่คุณชายมีกุศลบอกกันถ่ายไปเลยนะครับจริงๆถ่ายแบบนี้นี่ขอความร่วมมือได้นะครับแต่ว่า แต่ละคนก็อยากเห็นนะครับ ผู้กำกับก็ไม่เคร่งครัดนะครับก็เลยใช้วิธีถ่าย จริงๆถ่ายเสยขึ้นฟ้านิดหนึ่งก็ได้นะครับบางคนออกนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นความจงใจของผู้กำกับนะครับเห็นคนมาเยี่ยมกองถ่ายเขาบอกเหมารถกันมานะครับมาดู ดารานะครับแล้วคนเหล่านี้นะครับจะเป็นคนที่เป็นตัวช่วยในการโฆษณาเวลาหนังมาถ่ายนะครับว่า เขาจะถามนะครับกองถ่ายเขาจะมีรถกองถ่ายแล้วก็ ปิดป้ายชื่อเรื่องไว้ว่ากองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง เพชฌฆาตหน้าเป็นนะครับสมมุติเราเป็นคนที่ขี่จักรยานหรือยืนมุงดูด้านหลัง ก็พอถ่ายแล้วนับเวลานะครับอีกประมาณสักครึ่งปี 5-6 เดือนเดี๋ยวก็จะเห็นหนังเรื่องนี้แหละครับมาฉายที่ โรงหนังในจังหวัดบ้านตัวเอง ก็จะไปดูนะครับเพื่อที่จะเห็นตัวเอง <laughs> แต่วันนี้เขาถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับถ้าเราใส่เสื้อสีแดงสีส้มสีเหลืองแล้วก็นั่นไงนั่นไงเห็นเรานะครับก็จะสนุกนะครับเรียกว่ามีส่วนร่วมในการถ่ายทำ แต่ว่าถ้าเป็นผู้กำกับบางเจ้านั้นไม่ยอมนะครับต้องเกณฑ์ออกจริงๆไม่งั้นไม่ถ่ายนะครับขอความร่วมมือให้ย้ายฝั่งนะครับว่า จะถ่ายไปตรงนี้ให้ย้ายฝั่งออกนะครับ อันนี้เข้ามาในบ่อนไก่เหมือนเดิม เดี๋ยวก็จะมีคิวบูเล็กๆนะครับอยู่ในบ่อนไก่เห็นไหมครับคนที่เขาบอก คนที่ไม่เคยเล่นไก่ <laughs> ไม่เคยเข้าบ่อนแต่อยากเข้ามานั่งดูเขาถ่ายหนังก็มานั่งเป็นตัวประกอบให้เขาเรียกว่าได้ ดาราตัวประกอบแบบไม่ต้องจ่ายสตางค์เพิ่มนะครับพอล้นนะครับคนที่จะเข้ามาร่วมอยู่ในฉากนี่ ล้นเลยนะครับเขาก็คัดเอาแต่บรรดาผู้ชายเข้าไปนั่งเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า เวลาเล่นอย่างนี้ผู้หญิงไม่ค่อยเล่นนะครับมีแต่ผู้ชายนะครับ เห็นไหมครับดูครับ เวลาถ่ายสั้นๆนี่อันนั้น จักรยานมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดนะครับรถนั่นน่ะรถสองแถวเล็กนะครับเหมามาดูนะครับ <laughs> เขาบอกเหมามาดูคนถ่ายหนังที่บ่อนไก่ที่ท่าม่วงนะครับ แล้วหนังก็จะอยู่ที่นี้ค่อนข้างจะนานนะครับนี่ครับดูครับสรพงษ์ชาตรี นี่ถ่ายหลบมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้รั้วนี่บางคนยืนดูนะครับ เห็นไหมครับยังพอมียืนดูอยู่บ้าง แล้วมาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับคนที่ไป เบื้องหลังการถ่ายทำ บอกว่า ไปถ่ายทำที่ ปากทางบ้านท่าศาลา <laughs> แล้วเขาก็ไม่บอกเลยนะครับว่าบ้านท่าศาลาที่ไหน ผมก็พยายามจะดูฉากนะครับว่าตรงไหนนะบ้านท่าศาลา เขาบอกเป็นฉากที่ต่อยกันคนมามุงดูมหาศาลเลยครับเห็นไหมครับด้านหลัง ผมก็เลยบอกตรงนี้เหรอมั้งที่เขาพูดถึงบ้านท่าศาลา ผิดถูกยังไงก็บอกกล่าวกันมานะครับ ว่าใช่บ้านท่าศาลาที่บอกหรือเปล่าดูครับคนนั่งกินข้าวนะครับ คุณเศรษฐาในเรื่องนี้โกนหัวเล่นนะครับเป็นตัวเพชฌฆาตเลยนะครับ คนที่แม่ค้าก็ทำกับข้าวไปดูครับ นี่ขนาดถ่ายกดต่ำนะครับเพื่อไม่ให้เห็นคนมุงแต่คนมุงไม่ไปไหน <laughs> ต้องเรียกว่าคุณชายมีคุณสุดนี่ เอาคนดูมาเป็นเรียกเอาคนดูมาเป็นกำบังเลยนะครับ ให้คนดูนั้นอยู่ในฉาก เพราะปกติแล้วตีกันอย่างนี้คนดูไม่มุงขนาดนี้นะครับต้องหวาดกลัวแต่นี่เขาถ่ายหนัง จ้องเลยนะครับเห็นไหมครับจ้องดู <laughs> จ้องดูดาราแม่ค้านี่ก็ต้องทำหน้าที่นะครับ บางทีแม่ค้านี่ ลูกหลานแม่ค้านี่น่าจะจำได้นะครับเอาไปคุยนะครับเอาไปโม้ต่อนะครับร้านของตัวเองนี่ มีการมาถ่ายหนังนะครับใช่บ้านท่าศาลาหรือเปล่าผู้สื่อข่าวบันเทิง จากกรุงเทพเข้าไปนะครับก็ตามไปดูการถ่ายทำหนังเขาก็เขียนถึงที่ บ่อนไก่ที่ท่าม่วงท่าม่วงนี่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไปที่ บ้านท่าศาลาตรงทางเข้าบ้านท่าศาลา มันจะมีจุดจุดหนึ่งแล้วครับที่สังเกตว่า เขาต้องถ่ายในพื้นที่ที่ไม่ใช่ บทของหนังนี่คุณอุเทนบุญยงนะครับ นี่ครับอุเทนบุญยงในเรื่องนี้เป็นผู้ร้ายนะครับ แล้วก็ นี่คุณเศรษฐา คุณเศรษฐานี่จำได้ ว่าอุเทนนี่แหละครับที่ เป็นเพชฌฆาตนะครับที่ตัวเองจะต้องมาตามล่า ดูครับนี่ขนาด เป็นคิวบูนะครับโชว์มีดดาบโชว์ ดาบตะขอเขาเรียกมีดอะไรล่ะครับมีดแบบนี้แหละครับที่เป็นตัวเพชฌฆาตคนยืนมุงเต็มเลยนะครับโอ้โหไม่หนีเลยนะครับ ยอมใจคุณชายมีคุณสุดจริงๆนะครับ นี่แหละครับมาแล้วครับตำรวจ นี่แหละครับตำรวจคนนี้แหละครับ คือคุณชายมีคุณสุดผู้สร้าง ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ให้ดูรถคันนี้นะครับ เขาเอากระดาษสีขาวนี่ปิดชื่อหมดเลยนะครับ ปิดชื่อว่ารถวิ่งไปไหนนะครับแล้วก็จริงๆนะมันมีเลขรหัสประจำตัวรถตัวสายนะครับเอาไปเช็คได้นะครับแต่ว่าไอ้สมมติเขาเขียนว่าเป็นหนองแค หนองแคแล้วก็สระบุรีจะถูกปิดด้วยกระดาษสีขาวแต่เลขรถนะครับเลขรถ32นะครับ32อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเอาไปเช็คในทะเบียนเก่าก็จะรู้นะครับว่า พื้นที่ที่ถ่ายทำหนังตรงนี้นั้น ใช้รถของจังหวัดอะไรนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการเปิดตัวสรพงษ์ ไอ้ตรง ไอ้รั้วมาสักครู่นะครับคล้ายๆรั้วบ่อนไก่ที่ท่าม่วงจริงๆนะครับ แต่ว่ารถนี่ มาจากไหนนี่ไม่ทราบนะครับนี่ครับดูครับ เปิดตัวพระเอกลงจากรถก็ต้องมีคิวบูเล็กๆนะครับ แล้วก็ ตำรวจคนนี้น่าจะเป็นคุณ เดี๋ยวนะครับคุณชายมีกุศลนั่งอยู่ตรงที่เก้าอี้นะครับ ตู้จดหมาย สงสัยจะเป็นคุณก่อเก่งทุกทางหรือเปล่านะครับ ผมก็เป็นตำรวจเหมือนกันคุณต้องทำตามหน้าที่ของคุณนะขอโทษเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจไม่จับก็ได้ไปดีกว่านี่ผมมั่วนะครับดูครับ ถ้ายืนมุงอย่างนี้ได้นะครับเกิดเรื่องแล้วตำรวจมาคนยืนมุงได้นะครับเพราะอยากรู้อยากเห็น แต่ถ้ายืนมุงแบบบ่อนไก่นี่เกินความอยากรู้อยากเห็นนะครับเอาละครับนี่คือสถานที่ถ่ายทำหนังบางส่วนของหนังเรื่องเพชฌฆาตหน้าเป็นนะครับที่ ทราบมาจากผู้สื่อข่าวบันเทิงในสมัยนู้นไปทำข่าวแล้วก็เอามาเขียนผมก็ไปอ่านเจอวันนี้ก็เลยตัดภาพในส่วนนั้นๆนะครับเอามา เล่าสู่กันฟังนะครับ